หน่วยผักและผลไม้ เรื่องลักษณะผลไม้ ชั้นอนุบาลสอง ห้องบลูเบอร์รี่ค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะคุณหน่องจะพาเด็กๆไปรู้จักลักษณะของผลไม้ชนิดต่างๆกันค่ะ เมื่อวานเรารู้จักชื่อผลไม้ชนิดต่างๆกันเยอะแล้วใช่ไหมคะ วันนี้เราก็ไปดูลักษณะของผลไม้กันค่ะว่ามีความแตกต่างอะไรกันบ้าง ใครพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ
ในทุกพื้นที่ ทุกภาคของเมืองไทย โดยทั่วไป มีความอุดมสมบูรณ์ พื้นดินลำธารพร้อมเกื้อกูล ให้ต้นไม้และพืชผลพร้อมเติบโต เราเด็กไทย ควรรู้จักผลไม้ของไทย มีพร้อมมากมาย หลายชนิดเปี่ยมล้น แข่งกันเติบโตพร้อมออกดอกออกผล มีสีสันและผิวพรรณที่สวยงาม
เด็กๆรู้หรือเปล่าว่าผลไม้แต่ละชนิดมีหน้าตาอย่างไร
หนูรู้จักขนุนค่ะ ลูกใหญ่ผิวสีเขียวเป็นปุ่มๆ เนื้อข้างในเป็นสีเหลือง
เก่งมากค่ะ แล้วใครรู้จักผลไม้ชนิดไหนอีกบ้าง
ทุเรียนไง ลูกเท่าฟุตบอล ผิวข้างนอกเป็นหนามแหลม ข้างในสีเหลือง
เก่งมากค่ะ แล้วมีใครจะตอบอีกบ้างคะ
แตงโม เปลือกมีสีเขียว เนื้อมีสีแดง บางลูกเนื้อก็เป็นสีเหลือง
แล้วใครรู้จักสับปะรดบ้างคะ
สับปะรดดูเหมือนลูกรักบี้ มีตารอบตัว เนื้อข้างในหวานมาก
เก่งมากค่ะ แล้วใครรู้จักมังคุดบ้างคะ
มังคุดลูกเล็ก เหมือนลูกเทนนิส เปลือกข้างนอกสีม่วง เนื้อข้างในสีขาว
ใช่แล้วค่ะ
คุณครูขา อีกอย่างค่ะ มะพร้าว ลูกกลมสีเขียว ข้างในมีน้ำมะพร้าวด้วยค่ะ หนูชอบกินมาก
อ๋อ ใช่แล้วค่ะ ครูก็ชอบกินเหมือนกัน นอกจากนี้ยังมีมะม่วง เงาะ ลิ้นจี่ ชมพู่ ฝรั่ง และอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ
เราเด็กไทยควรรู้จักผลไม้ของไทย หน้าตารูปร่างเป็นอย่างไรมีประโยชน์มากหลาย ตอนเย็นหลังเลิกเรียน บอกพ่อแม่ให้เร็วไว ไปตลาดซื้อผลไม้ ให้หลากหลายแล้วรีบทาน
เป็นยังไงบ้างคะลักษณะของผลไม้ชนิดต่างๆนะคะ ก็จะมีความแตกต่างกันไป เด็กๆชอบรับประทานผลไม้ชนิดไหนกันคะ ครูหน่องนะคะชอบเกือบทุกชนิดเลย เพราะว่ามีประโยชน์มากๆเลยค่ะ ผลไม้เนี่ยมีวิตามินซีสูงมากเลยนะคะ ความแตกต่างของผลไม้เด็กๆก็ได้เรียนรู้กันไปแล้วนะคะ แล้วก็ชื่อของผลไม้ชนิดต่างๆ และเด็กๆทราบไหมคะว่าการรับประทานทั้งผักและผลไม้ที่ถูกต้องเนี่ยเราควรจะทำยังไงก่อนรับประทาน อ่า ถ้าใครอยากรู้พรุ่งนี้อย่าลืมมาดูคลิปต่อไปกันนะคะ และสำหรับวันนี้คุณหน่องก็มีการบ้านมาให้เด็กๆทำเช่นเคย มีอะไรบ้างเราไปดูกันเลยค่ะ
ก่อนเราไปดูการบ้านเรามาฝึกผสมสระและพยัญชนะกันก่อนนะคะเด็กๆ เด็กๆท่องตามครูหน่องเสียงดังๆเลยนะคะ เราอ่านไปพร้อมกันค่ะ สระโอ เป็นสระเสียงยาว เขียนไว้ข้างหน้าพยัญชนะ ฝึกอ่านแจกลูกสระโอ โถ อ่านว่า ถอ โอ โถ โค อ่านว่า คอ โอ โค โต อ่านว่า ตอ โอ โต โบ อ่านว่า บอ โอ โบ โน อ่านว่า นอ โอ โน โฮ อ่านว่า ฮอ โอ โฮ โย อ่านว่า ยอ โอ โย ฝึกอ่านเป็นคำ โจ โฮ โป โก โพ โบ โง โต โน โซ โก โฟ โผ โข โฮ ทบทวนบทเรียนฝึกอ่านผสมคำสระด้วยนะคะเด็กๆ เด็กๆย้อนกลับไปฝึกทบทวนด้วยนะคะ ค่ะเด็กๆคะและสำหรับวันนี้นะคะ การบ้านที่ครูหน่องจะให้เด็กๆทำนะคะ ก็มีในเล่มของภาษาไทยค่ะ และก็ภาษาอังกฤษค่ะ ให้เด็กๆเติมตัวอักษรภาษาอังกฤษที่ขาดหายไปในคำศัพท์นะคะ เด็กๆทำเสร็จแล้วทำส่งให้ครูหน่องดูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ